สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ความแซ่บคือ <laughs> ยั่วน้ำลายค่ะพี่น้อง เมนูเรียกน้ำย่อยพี่น้องน้ำลายน้ำย่อยก็ว่ากันไปกับพี่น้องจ้าสาวเดือนอยากกินบักม่วงไปร้านไทยเห็นบักม่วงก็เลยซื้อบักม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ แล้วก็ปูปูดองค่ะ แต่ว่าดองอะไรไม่รู้จะหวาน หวานจังหน่อย <laughs> มันปูเค็ม เคยซื้อปูเค็มบ่มีค่ะเบิดสาวเดือนสิมาก้อยยำก็ว่ากันไป ใส่ข้าวคั่วหอมๆสิยำยำยำปูดอง ใส่น้ำปลาเออ เอ้ยเนาะบอกยาก <laughs> ติดปาก ก็ใส่บันข้าวคั่วพริกผงนี่ล่ะจ้ะลงไปจ้ะ มักเผ็ดก็ใส่ไปเผ็ดเผ็ดพี่น้องพอแล้วบ่จ้า <laughs> มันสิเผ็ดเด้เนาะจ้ะเนาะเอาพอดีพองามแหละจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาใส่เข้าไป ชูรสนะแซ่บแนวนัวพอแล้วบ่พี่น้องพอแล้วบ่จ้า ใส่หลายก็นัวหลายแซ่บหลายพี่น้องค่ะข่อยเมารถเมาเรือลงเขาลงดอยพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะจ้ะไกลคักไกลแน่ร้านไทยเพิ่นใส่น้ำปลาร้าอันนี้สาวเดือนปรุงเองได้จ้ะน้ำปลาร้านี่เพราะว่าใส่ไหอย่างนี้ <laughs> เขาซื้อน้ำปลาร้าข้นๆมาเราก็มาแปลงปรุงใส่อันพวกใส่จังหน่อยก็ได้ <laughs> จานบ่เค็ม <laughs> จานบ่แซ่บใส่น้ำปลาป๊าดสิเค็มบ่พี่น้อง <laughs> พอแล้วมันหยัง <laughs> สิเค็มเป็นหยำแต่บัดเอ้ยหอมเตะดังทวนเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อยำบักม่วงใส่ปูเค็มเค็มปูดองก็ว่ากันไปป๊าดหอมแต่หอมหอมหอมน้ำลายแตกเนาะพี่น้องเนาะบายเมนูกับแกล้มแต่พี่น้อง <laughs> เมนูกับแกล้มเด้อจ้ะเด้อสาวเดือนหยุดงานค่ะพี่น้องทำงานเวลาเพื่อนเรียกค่ะ เพื่อนตามอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนต้องการคนค่ะสาวเดือนทำเอ็กตร้าค่ะบ่แม่นประจำเนาะอืมอืมต้องซิมดอกพี่น้องแซ่บอืมนี่เนาะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปก่อน กินแล้วก็ต้องถ่ายรูปลงโปรฟงโปรไฟล์ไปหน้าปกหน้าปก <laughs> คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ข้าวเนาะอีปู <laughs> มันข้าวนี่แหละค่ะ กับแกล้มอย่างดีเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สาวคนถามสาวเดือนว่า เอามาแต่ไสเหล้าขาวมีขายติบ่ได้จ้ะเด้อ อยู่นี่ไม่มีขายค่ะ พกมาจากไทย พกขึ้นเครื่องมาจากไทย เขาให้วิสกี้ให้เหล้าคนละขวดต่อคนกับพี่น้อง พกมาโลดจ้ะ เหล้าอิหยังก็ได้ขวดหนึ่งยี่ห้อหนึ่งต่อคน <laughs> มาค่ะ อืม จวดจัด ออกหอนทองวาบวาบ ป้า ครับ อืม ไปได้พักกันแง่งมากครับผักบุ้ง หลายๆอย่างอยู่พี่น้อง อืม อืม แบบ ดูที่ปูบ่ะ อืม ปูเอาแคลล้อก่อน อืม เป็นอีปูดองอหย่างมูเดี๋ยวละ จังอีปูดองทรงเครื่อง มันจากไทยเด้พี่น้อง ไทยเฮาก็บ่ดองสิเนาะ มาจากฝรั่งเศสเนาะ บักม่วง ไปกินบักม่วงหน่อยบ้านเฮาไหมพี่น้อง โยนมาจากพวงนะจ๊ะผู้ใดมีก็ได้ อืม แบบ หอมปลาแดกปลาร้า อืม ส้มอยู่ค่ะ ส้มจักหน่อย ส้มคือบักม่วงหน่อยบักม่วงป่าบ้านเฮานะจ๊ะ ส้มบ่แซ่บดอกค่ะบักม่วงน้ำดอกไม้ อืม คือฮอดบักม่วงบ้านเฮา อืม กินอยาก มาค่ะ แซ่บนำกันจ้ะ เมื่อยมาจ้ะเมื่อยรถเมื่อยลา อืม ทั้งปลาร้าทั้งปูเค็มปูดอง ปูดองมันปูเค็มน่ะ ลองจืด ก็ว่าแซ่บอีกแบบเลยพี่น้อง ต้องจืด ตำส้มตำแต่แซ่บจ้ะ กับปลาแดก บ่มาเป็นโตมาเป็นชิ้น แกะแบบนี้ไหมเขา เป็นปูล่มค่ะ ขอไปเด้อพี่น้อง กระดองปูก็ต้องคายเนาะ แซ่บได้จ้ะ ปูอย่างนี้ ปูแบบนี้ดองแบบนี้ก็ได้ อืม อืม แกงผักกันเงี้ย เขาบ่เลยพี่น้อง เขาก็ก่อนเนาะ อืม ส่วนกัดดิปู หลุดมือพอ มึงตาเลยพี่น้อง เมื่อ อยากนอนมา เป็นบ่สวง กินนี่ยังสวงสวง สวงตาแจ้งเลยจ้ะ สมอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะน้ำดอกไม้เนาะ บักม่วงน้อยยังสมหอม เจ้าว่าปะจ้ะ อืม ขอไปเด้อเห็นผู้ใดน้ำลายไหล ข้าวต่อ กับยำหมกม่วงเข้าไปเลยพี่น้อง เขาเรา ปลาร้านัว ชื่อซ้ำ แบบ เด็ดจ้ะเมนูนี่ ไปกินโดนแล้ว สวงว่าสวงว่าจ้ะ ฟินในการดูดอีปูเนาะอืม อืม กลมแก้ว เก็บแก้ว แซ่บอีกแบบค่ะ มันดองออกว่า ดองจืดนะจ๊ะ มันบ่เค็ม ติดเค็มนิดนึงแซ่บอยู่ ออกหวานมากกว่าค่ะ เจ้าดองอย่างบ่จ้ะ แต่ว่าแซ่บดีจ้ะ โอ้ แซ่บน้ำหูน้ำตาไหล อืม อืม มองหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็สิพาออกไปกินข้างนอกชมวิวเนาะแดดดี มาค่ำ มาบ่ายๆแล้ว ตอนนี้ก็หนาวแล้วจ้ะไปค่ำๆ <laughs> บ่เสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะอื่นจังสิพาไปกินข้างนอกเด้อจ้ะเด้อ หอมข้าวคั่ว หอมพริก หอมหอมแดง <laughs> นี่แหละก็โตไผโตมันจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ยังมากมายพี่น้องเอ้ย เมนูดีท็อก แซ่บ แซ่บแซ่บดีจ้ะ อืม ต้มปลาร้าต้มปูดองอืม แซ่บ แซ่บเข้ากัน ก็หน่อยมาแล้ว นี่ไปซื้อสุดหน่อยสุดให้คนหน่อยสุดสวย อนุญาตเล่มเบิดเนาะเก็บขอยาว เบิดอีหลีจ้ะ นั่งกัดปูเล่นกัดเล่นอยู่นะจ๊ะเอาพี่น้องจ้ะ <laughs> ถ้าเดินมานั่งในครัวเนาะทางยาง ขออนุญาตเล่มตอยเบิดจากกำลังแซ่บ แล้วพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะเด้อจอยหลวขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ะพอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ